สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าระบบเกียร์นะครับผม นี่นะครับ เอามาให้ดู สอง รุ่นเลยนะครับผม ตัวนี้ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผม ตัวนี้ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามพัน วัตต์นะครับผม ดูความแตกต่างกันนะครับ ถ้าดูรูปร่างภายนอกนะครับผม ตัวนี้ จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ พัน วัตต์ ใหญ่กว่านิดนึง ตัวนี้ สามพัน วัตต์ กระชับมาอีกนิดนึงนะครับผม ก็มันอยู่ที่การออกแบบนะครับ มาดูงานงานขึ้นรูปงานทำสีนะครับ ตัวนี้ ดูการทำสีเงาวับเลยนะครับผม ดูดีกว่านะครับ สวยดูดี ตัวนี้ก็หล่ออลูมิเนียมธรรมดานะครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ ก็ ผิวก็ดูธรรมดาธรรมดานะครับผม แต่ตัวนี้ มอเตอร์ขนาด สามพัน วัตต์นะครับผม แรงกว่าตัวนี้นะครับ ถึงแม้จะตัวเล็กกว่าแต่แรงกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ ขับขี่สบายๆนะครับผม คือประหยัดแบตเตอรี่นะครับ หาแบตง่ายนะครับ แบต สี่สิบแปด โวลต์นี่มีเยอะแยะนะครับผม แล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปนะครับผม ตัวนี้แบต เจ็ดสิบสอง โวลต์ก็หายากนิดนึง ราคาจะสูงหน่อยนะครับผม บริโภคแบตก็จะเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูนะครับผม มาดูทรงเครื่องกันนะครับ ไอ้ body เครื่องกันนะครับผม ตัวนี้ก็จะเอาต้นแบบมาจากรถรถรถดีมนะครับผม รถดีมรถเวฟนะครับผม เห็นไหมครับ หูนี่จะพอดีกับรถดีมรถเวฟเลยนะครับ ข้างหน้าก็นี่ครับ ตัดลูกสูบออกไปนะครับผมนี่นะครับ เอามอเตอร์มาใส่แทน ส่วนตัวนี้นะครับผม ดู body แล้วมีมีหูยึดตรงนี้ข้างหลังตัวนี้ ตัวนี้มันเป็น body ของรถวิบากนะครับผม รถรถวิบากนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น body ของรถวิบาก ตัวนี้เป็น body ของรถดีมรถเวฟทั่วไปนะครับผม นะครับ มันก็ รูปร่างมันก็เลยแตกต่างกันนะครับ อันนี้มันก็ มันก็จะ ก๊อปทรงเครื่องของรถวิบากมานะครับผมตัวนี้ก็ก๊อปของรถ Honda รถดีมพวกนี้พวกนั้นมานะครับ นะครับ ไอตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ดูดูเฟืองหน้านะครับผมเฟืองหน้า แกนเพลาตัวนี้ก็จะขนาดมาตรฐานของรถรถดีมรถเวฟนะครับผมนี่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ มาดูขนาดของเพลาตัวนี้นะครับผมนี่ครับ เพลาเฟืองล้อหน้า จะใหญ่กว่านะครับผมใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัวนี้เห็นชัดเลยนะครับ ตัวนี้เล็กกว่า ตัวนี้ใหญ่กว่านะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ คนที่ชอบความรุนแรงนะครับผมชอบแรงนะครับผม แรงสะใจนะครับผมตัวนี้เน้นเน้นประหยัดขี่เรื่อยๆเน้นประหยัด ขับขี่สบายๆนะครับผมนั่นเน้นความแรงนะครับผม ก็จะเปลืองแบตนิดนึงนะครับ ก็ดูสายนะครับผมเนี่ยสายมอเตอร์ เส้นเบิ่มเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้พันวัตต์ก็ จิ๊บจิ๊บครับธรรมดา เนี่ยนะครับ ตัวนี้มานี่ คันเกียร์ตัวนี้ก็ไม่มีมาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคงต้องจัดหามาให้ นะครับส่วนตัวนี้มาจะแถมคันเกียร์มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟบอกเกียร์ตรงนี้นะครับผม มันก็ไม่ได้แถมหลอดไฟบอกเกียร์มานะครับ ผมก็เลยจัดไปครับผมนี่นะครับ ก็หาหลอดไฟบอกเกียร์มาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็หาแบตเตอรี่สิบสองโวลต์มานะครับผม ถึงแม้ระบบ มอเตอร์มันจะเป็นสี่สิบแปดโวลต์นะครับ แต่ระบบไฟในรถนะครับพวกไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรก็จะเป็นสิบสองโวลต์มันก็จะมี step down แปลงสี่สิบแปดเป็นสิบสองมาหล่อเลี้ยงระบบรถนะครับผมก็จะมาหล่อเลี้ยงระบบเกียร์ไฟบอกเกียร์ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไฟบอกเกียร์อ่ะต่อลองต่อให้ดูนะครับผม คีบตัวถังนะครับตัวถัง มันจะเป็นขั้วลบนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ไฟบอกเกียร์เอาไฟบวกเข้าตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับผม ลองเข้าเกียร์ดูนะครับผม ปึ๊บโอ้รุนแรงหน่อยนะครับผมไม่เครื่องไม่ได้ยึดนะครับผมเครื่องไม่ได้ยึด ก็สายหลุดหลุดครับผมสายหลุด นี่นะครับ หนึ่งครั้งก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับผม เรามาเข้าเกียร์ที่สองนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับเข้าเกียร์ที่สองนะครับผม ก็ขยับเฟืองนิดนึงนะครับเพื่อให้มันเข้าล็อกนะครับผม นี่นะครับเกียร์ที่สามนะครับผม นี่นะครับเกียร์สี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเกียร์ว่างนะครับผม ก็ใครที่สั่งเครื่องตัวนี้มา ช่วงหลังๆนี้ก็จะแถมไฟบอกเกียร์ไปให้ด้วยนะครับผม จะได้รู้ว่าเข้าเกียร์อะไรอยู่นะครับ ไอตัวนี้นะครับ จะพูดถึงถ้าเรานับความเร็วรอบของมันนะครับผม ถ้าเกียร์เกียร์รับนับความเร็วรอบของมันจะมีอยู่ สิบสองเกียร์นะครับ ถ้านับความเร็วรอบของมันก็จะมีอยู่สิบสองเกียร์นะครับผม มันเป็นสิบสองเกียร์ได้ยังไงใช่ไหมครับผม เพราะว่าเกียร์ mechanic ก็คือเกียร์เฟืองพวกนี้นะครับมันจะมีอยู่สี่เกียร์นะครับผม แต่มอเตอร์เนี่ยครับ มอเตอร์นี้มันจะมีเกียร์ไฟฟ้าอีกสามเกียร์นะครับผมเพราะว่ามอเตอร์ brushless ส่วนมากมันจะมีเกียร์อยู่ด้วยนะครับเกียร์ปรับความเร็วรอบของมอเตอร์อยู่สามเกียร์นะครับผม สมมุติว่าเราปรับเกียร์ที่หนึ่งนะครับเกียร์ไฟฟ้าเกียร์ที่หนึ่ง เรามาเข้าเกียร์ mechanic ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมครับ อ่าความเร็วจะได้ระดับหนึ่งใช่ไหมครับผม ก็ก็จะมีอยู่สี่เกียร์เลยครับแล้วก็มาเข้าเกียร์ไฟฟ้าอีกเป็นเกียร์ที่สอง มอเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้น แล้วก็มาเข้าเกียร์ตัวนี้เหมือนเดิมครับหนึ่ง สอง สามเห็นไหมสี่เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นแปดเกียร์แล้วใช่ไหมครับผม แล้วก็เราก็มาเข้าเกียร์ไฟฟ้าอีกเกียร์สุดท้ายก็เกียร์เกียร์ที่สามใช่ไหมครับแล้วจะมีอยู่ตรงนี้อีกสี่เกียร์นะครับผมก็มาเข้าเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้านับความเร็วรอบของมันก็จะมีอยู่สิบสองเกียร์นะครับผมตัวนี้นะครับมีอยู่สิบสองเกียร์ นะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ระบบเกียร์มันจะเป็น เหมือนเหมือนรถวิบากนะครับผม ก็คือมันจะไม่มีเกียร์วนเหมือนไอตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะก๊อปไอพวกรถรถดีมรถเวฟมานะครับมันจะเป็นเกียร์สี่เกียร์เกียร์วนนะครับผมมันเอาระบบเกียร์มาหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม จะเหมือนรถเกียร์วิบากนะครับผมมันไม่เหยียบข้างหน้านะครับผมเกียร์เวลาใส่แล้วก็ต้องงัดขึ้นนะครับผมหนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ จะเป็นแล้วก็จะมีคลัตช์ด้วยนะครับคลัตช์มือนะครับผมนี่นะครับคลัตช์มือ ตัวนี้จะเป็นแผ่นคลัตช์อยู่เต็มเลยนะอันนี้เป็นคลัตช์มือนะครับผมเพราะรถวิบากมันจะมีคลัตช์มือด้วยนะครับผมตัวนี้เวลาขับแรงๆนะครับผมเราเราจะเปลี่ยนเกียร์นี่ เราจะต้องบีบคลัตช์นะเพราะว่าความเร็วรอบมันสูงนะครับผม มันชะลอไม่ทันนะครับผมบีบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ปล่อยอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ อ่าโอเคครับก็มาดูความแตกต่างกันก็เปรียบเทียบกันให้ดูก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ